โอเค ก็มาอยู่กันกับ ผนึกสีฟ้านะครับด่านที่ก็เป็นด่านที่4นะครับ ถ้าไม่รวมกับ ด่านที่เราเจอกับตัวของเราเอง โอเค ก็จะเป็นเจ้ามังกรนะครับ ก็ถ้าใครมีเมอร์ลิน ใช้เมอร์ลินมาลงแทนวาเลนตี้นะครับ มันจะเล่นง่ายหน่อย โอเค ก็อาหารจะกินเป็น เพิ่มพลังต่อสู้นะครับ จะได้เปิดก่อนนะครับ โอเค พลังงานหมดกดไป ก็ด่านนี้ค่อนข้างอยู่กับดวงด้วยนะครับ ถ้าเราไม่มีเมอร์ลินเราจะ control ยากนะครับ โอเค โอเคนะ ไม่เท่าไหร่ครับผมรอบนี้เดี๋ยวเรา เอาวารันตี้สาดสถานะไปก่อนนะครับ ยังไม่ต้องแช่ก็ได้นะครับ รอ ดูการ์ด อีกทีหนึ่ง ลด ATK ลดเกาะ ตีไป โอ้โห คิงขยันเกินไปนะครับ โอเค คิงตายไม่เป็นไรครับผม การ์ดหายไปเยอะเลย โอเค วารันตี้มา รอบนี้ โอเค เดี๋ยวเราเอา วารันตี้ยิง ลดเกาะ แล้วก็ ulti เอาไม่ใช่สิ แช่แข็งนะครับ ulti อะไรล่ะ โอเค รอบนี้เดี๋ยวเราเอา วาเลนตี้ลดเกาะนะครับ แล้วก็ ulti แล้วก็แช่ของกุสตาฟไป โอเค รอบนี้เดี๋ยวเราจะ ลดเกาะกุสตาฟตี แล้วก็แช่นะครับ โอ้ รอบนี้การ์ดดีมากเลยนะครับเนี่ย เอาวาเลนตี้ลดเกาะ ulti กุสตาฟ แล้วก็แช่ โอเค ก็ถ้าการแช่ออกทุก turn อย่างนี้มันก็ดีนะครับ เพราะว่าเราสามารถแช่บอสได้เรื่อยๆ ด่านนี้ก็กุสตาฟกับเมอร์ลินนะครับสำคัญ โอเค ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับผมสำหรับอัญมณีสีฟ้านะครับ เป็นเจ้ามังกร ก็โอเค ด่านถัดไปจะเป็นสีอะไรนะครับ ก็เราต้องดูด้วยนะครับว่าเราลงสีอะไรไปบ้างแล้ว ถ้าไม่ไหวเราก็พยายามรีนะครับ ให้มันเป็นสีที่เรามีตัวก็ได้ โอเค ด่านถัดไปเป็นสีแดงนะครับ ก็โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ